สบายดีพี่น้อง เฮ้ย สบายดีพี่น้องเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่มีหมู่มาพี่น้องเอ้ย ยายเงิงมาเมือเลยก็เลยชวนเพิ่นมานำ เพิ่นก็ปวดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อย
เมื่อยก็มา ถ้าเป็นหมู่กูแน่วะ บ่อนมาเอากับยายเงิงหั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่อนเก่าบ่อนเดิม แม่ยายเงิงก็สั่งห้ามเด็ดขาด คันแม่บ่อยู่มึงอย่าไปคนเดียวเด้อนางเด้อ เพิ่นน่ะ ให้มึงอันหาชวนหมู่ไป ก็เลยชวนอันนางน้ำมนต์มานำ เฮ้ย มาเอาหน่อยเด้อเฮ้ย เห็ดเผาะบ่ น้อยส่ำใดวะ มันไปเห็นเห็ดเผาะอีกแล้ว หอย อ้าว ดูได้เฮ้ย เห็ดพี่น้องเอ้ย สองดอกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดดำหมากแดงพี่น้องเอ้ย เห็ดดำหมากแดงเลย เออ หัดเขาเองนะ หัด เออ หัด ได้ ได้ นี่พี่น้อง
หาลูกน้อย หาลูกน้อย เอาจะห่อ
เอาสามสี่ห่อก็ได้ เดี๋ยวมันเหี่ย เออ นี่ให้เก็บเอาให้ ใส่หน้าจะเป็นคนเก็บ
อีกมาบ่นี่
บ่ ตัดเอาโลด เออ เอาตัวจูมมันบัด
ใช่
นี่นี่
โอ้
เอามึง ไป มาทางพี้บัดนี้ มาเขี่ยได้บาดนี่ มาเขี่ยอยู่ พอมื้อเฮามาหาน่ะมันจีหลายเนาะ ฝนตกมื้อก่อนมันอาจสิเกิด ก็เลยอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตะกี้ก็สิบ่มาแล้วแหละ อู้ อีเหน่ามึง แม่นบ่นี่ อุ้ย ไผมาหา อู้ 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 อย่ามึงตั้งกระดูกกระดืออยู่ กูพอนเฉยเลย อู้ อีเหน่ามึงอีหน่านี่ นั่นแล้วยังวะ เฮ้ย ตัวได้มาหน่อยกับปกเนี่ย กูพอนเฉยเลยที่เฮ้ยอันนี้ เด็ดเอาเฮ้ย เด็ดเอา
โอ้ มีหาก
มันมีหากมาไหน อุ้ย เขี่ยได้อีเหน่ามึงเอ้ย
สิเอาด้วย
มาเอาแล้วเฮ้ย มาแกง นี่ นี่นะ นี่เอาเบิดเลยเด้อนี่
โอเค
นี่ ตัวน้อยๆแฮงก็บ่เอา ถมมันเมี้ยน ตัวใดแบบน้อยๆนะ
เออ ก็เอา
คือจังซี่เนี่ย ถมเมี้ยนแล้วนี่
คือเห็ดปวกก็บ่ปาน
ดีนะ กูกะพ้อแล้วมาเจอเนี่ยนี่ นี่นะนี่ ต่าง อู้ย ผู้ทางผู้ก็ดี บ้านนี่บ่จักเห็ดแซ่บนะ จักไผมาเขี่ยตายอยู่แถวนี้
เขี่ยเขายังบ่เอา
เขี่ยยังบ่เอา บ่ต้องเอาดอก ข้อยสิเอาเอง ว้า กูจะตายเหรอ เอานะแม่เฮ้ย เก็บ ตายพี่น้อง ป๊าดโธ่ อยากพ้อนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ แนมเข้าไปทางผู้ จักจานอยู่พี่น้อง
เขี่ยนะ
เออ เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาเพิ่น เก็บเอา กูจะมาแกงสู่มึงกิน ยาย Yeing บ่อยู่ กูแกงเอง ยายถีบแกงกูบ่ไหว
เค็ม
เค็ม เอามา มา ให้มาเอาเถอะพี่ เขี่ยนั่นไหมฮะ มึงเขี่ยนั่นไหม
โอ้ย
เออ เขี่ย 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 พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งเอาเด้อทางในนะ ยังถ่ายพี่น้องเบิ่งซะก่อน
หมดดิเด้อ หมดดิ
ว้า เฮ้ย นี่ นี่
ระวังมือ
อุ้ย หนาวมึงอีน่ะนี่ ชมกับกูปวดอย่างมาเด้อ นี่นะ เฮ้ย มาเอาทางพี่ อุ้ย พี่น้อง แม่นหยังอันนี้ อุ้ย ผู้ ดอกผู้กับอีเหน่ามึง อุ้ย
เคลียร์เบิดโดดนะ
หลายอันนี้ เก็บเอา เก็บเอา ด่วนๆ
ก็บ่จักของแซ่บ
อุ้ย พี่น้องเอ้ย เหลือเกิน หันหน้ามาด้วย อย่าเพิ่ง เออ หันหน้ามา หันหน้ามาซะก่อน เอ็งแคปรูปก่อน เออ อุ้ย ก็เกินไปพี่น้อง ทางใน เฮ้ย นี่ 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 นี่เกียร์มันหักเลยนี่ เคลียร์ เคลียร์บอลใบตองสีเงื้องๆนะ เคลียร์เอามันเบิดโลด เคลียร์มันเบิดทางนอก แต่เขาทางใน พี่น้อง สิบ่ให้ขะน้อยฮ้องสิไปใส่ เบิ่งแน่พี่น้อง ผู้บ้านอึกกระทึกนึกน้องอยู่ โอ้ย จนทั่วป่า คิดฮอดยาย Yeing เด้ เห็นแล้วนี่ คิดฮอดยาย Yeing สุดหัวใจโลด
โอ้ย
เปิดดูให้ เปิดดูให้
ฮะ
อุ้ย ผู้ดอกนะอีเหน่ามึง อุ้ย กูอยากฮ้องเด้ อุ้ย สมงามแท้เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ย อย่าพึ่ง พี่น้องเฮ้ยมาเก็บมาเก็บเฮ้ยมาเก็บซะก่อน แล้วจะเขาไปเขี่ยแท้น่ะ
โอ้ค่ะ
เออมีท่าขาวอยู่ข้างหลังครับผม เอาพี่น้องเอ้ยรอสักแป๊บถ้าบ้ากับครูอีนาวมึง ป๊าดโทพี่น้องเอ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าไปตะมวนตะมีอุ้ยเฮ้ยงัวเบิ่งดูนี่ อุ้ยเอาค่อยเปิดให้ค่อยเปิดเปิดให้มันหลับซาไปนะเฮ้ยป๊าดโทกินหอดยายเงิงเด้อพี่น้องสิมาเป็นแนวนี้อันนี้ พี่น้องบ้านเมืองเคลียร์ค่ะให้ทั้งสิแคบเอาหูมัน เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเก็บมันเลย ป๊าดโถพี่น้อง เด็ดมันเฮ้ย ป๊าดโถ
ดอกใหญ่ดอก
คุ้มค่ากับเองอยากมา โอ้ยายเงืองมากก็ได้เนี่ยเฮ้ยตามปอกตามป่น นี่เตียงเพิ่นเมื่อก่อนจ้ะ
เป็นหอ
โอ้ยแม่ยางอันนี้พี่น้อง
โอ้สนัดเนาะ
เต็มป่าเลย บ่ขีดบ่ฟันว่าสิลายปานนี้ ป้าโถเฮ้ยงัดไปงัดเฮ้ย
เขามา เขามาเขาก็บ่จักเก็บดอก
เข้าไปดักแนวกินเลย บ้านมันเป็นอันนี้เนาะ พี่คิดแล้วเข้าไปจักแนวกินเองสิกินผู้เดียวเอง
เป็น
งัดเอาเว้ยงัดเอา
เอ้า
โอ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ยพี่น้อง
โอ้มันมีหน่อมีแหนง
ได้นี่แนงมาตัวอย่าเคลียร์มันถิ่มตีอีตัวน้อยตัวน้อยมันนี่เอาไหนนี่
ใช่ โอ้นี่ โอ้อีก2-3มื้อออกอีกแล้วเนาะ
ตัวนี้บ่เอาตัวนี้มันน้อยแห้งบ่เอาบ่เอาเฮ้ยบ่
นี่ว่าบ่ เอาตัวมันผลเนาะ
เอาตัวมันพ่น
โอ้ถือกันทุ่มมันไว้
ถมให้ถม ถมถม มันก็ยาวขี้ดินแล้วก็อีหนาวมึงเก็บเฮ็ดขี้ลายตายเลยดิ กระปูดกระปูด แง่แตกแล้วมึงวางแห้งหมดจะเคยนี่
แถวนี้บ่ แถวนี้บ่ออกก็มัน เฮ็ดอันนี้ คล้ายๆเฮ็ดระโงกเนาะ
โอ้ยขี้ลายเด้เฮ้ยมีเก็บเฮ็ดขี้ลายลาย
โอ้ยเหยียบแล้วเนาะ ของเพิ่นเอาออกได้ คุดก็บ่มีเป็นคน
ก็
ต้องตัดเอามันบ่นี่
คอยว่างเด้อมีถิ่มแห้งไรมันน้อยมันสิแตก ป้าโถพี่น้องเลย โอ้ยบ่อยห้องที่ไปใส่ เปิดด้วยเปิดไปให้ก่อนเปิดไม่ต้องไปโอ้อีหนาวมึง
อืม
นี่นะนี่ นี่นะแท้พี่ ให้เปิดให้พ่อเด้อ
โอ้ยยัง นี่กำลังสิออกเนาะ
เอาไปเอา เก็บอย่างเดียวเฮ้ย
ทางนั้นดีกว่า ทางนั้น
กินหลายรอบเลยพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ สี่รอบนี่ก็เดียว เก็บไปไว้เฮ้ย เก็บไปไว้
เขาสิมาเอา
เขาสิมาญาด ผู้เขาเจ้ากินเป็น เขาเจ้าก็กินเป็นคือกันได๋
ผู้เฒ่าผู้กินเป็น
แม่นเขาเจ้าเข้ามาพี้บ่
เออ มันจะหาย เฮาจอดรถตามทางบ่ ได้ยินเสียงเขาฮ้องอยู่นี่ แม่นบ่ บ่แม่น มันสิเหยียบบ่ คือจั่งใด มันสิออก พี่
น้อง อุ้ย น่ะ ดอกน้อยก็ยังหลาย
นี่ ยังสิได้กินอีก
ได้หั้นแหละ
เอา
หมดเลยพี่น้องเอ้ย ตัวมันน้อยแฮงก็บ่เอาเฮ้ย ใช่ไหม
ข้าง
หลายเลย หลายเฮ้ย หลาย มามื้อนี้หลายแฮง เก็บมาเฮ้ย
หมาน
หมาน หมานพี่น้องมื้อนี้
ใ
ช่เฮ้ย เออ ทมแม่น ทมแม่น เออ เดี๋ยวๆ หมอนี่ได้กินแล้วหมอนี่ ค่อยๆ เปิดเฮ้ย อันนี้ โอ้ย อ้า ไปแล้วเนี่ยเฮ้ย นี่ตัวนี้ ใกล้นะกระทมมันเมี้ยน ฝนตกอีกเถอะบ่เด้อนี่
มันไงเนี่ย
บ่แล้ว ฝนตกแล้วมันก็ซากเลยพี่น้อง พี่น้องบ้านเมือง อุ้ย งามเด้ บ้านเมืองเหลืองเหลื่อม ไผสิเคยเห็นมาแม่พี่น้อง อยู่บ้านเฮาบ่ได้มีให้ป่งเด้อแบบนี้นะ โอ้ย บ้านเตงนะ เขาแทบสิขุดขี้ดินไป โอ้ย เอาให้ข่อยหักภาพสโลว์ให้พี่น้องเบิ่ง นี่หักอันจังซี่โลด โตบ่ต้องเอาผ้าจี้มันขึ้นเบิดฮากมันอีเน่ามึง นี่เอาจังซี่ ปาดฮากมันไว้อีก
มันเกิดปีหน้า
นี่ปาด เด็ดเอาโลดเฮ้ย หักเอา หักเอาโลดนี่ ให้ฮากมันลงเหลือไว้
ออกหลายดีเนาะ
หลายบ่เฮ้ยทางเหนือ พี่น้อง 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 มาอีกทางตาเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย งามเลย โอ้ย โตเก็บโตอย่ากองเด้อเฮ้ย คันกองเลยปีหน้าสิบ่เป็นอีกได๋ เออ เก็บเฮ็ดหยังคือกัน เขาเจ้าบ่ให้กอง คันกองเลยปีหน้ามันบ่เป็น
หมาคือจะบ่เห็น
ป๊าด พี่น้อง ปืดเป็นปืดเลย เด้เฮ้ย ตัวเขี่ยโปกเลยนะ เออ โอ้ย แม่นอยู่บ่ฮะ ตายเฮ้ย เคิ่งกะคุแท้ๆ แม่นหยังอะนะ นั่งของหมอกอยู่นะ
ใช่
นั่นน่ะคือเขียดตาปาด คืออัน นี่มันคือใบตองนี่ ตัวเขียใบตองโปกมันทั้งนั้น เดี๋ยวไปอีก เดี๋ยวไปสุดข้างนี้ เดี๋ยวไปอีก ใกล้ๆ ชอดแหละ เออ เซิงหั่นแหละเดี๋ยวนะ อีหยังอะนะ เขียดหยังคือไปนั่น
เขียดหรืออึ่ง
บ่ฮู้เด้อ บ่จักเด้อเอ้ย
อึ่งหรือเขียด
โอ้ย พี่น้อง
ต้องเคลียร์เด้อแบบนี้ ต้องเคลียร์หา
เออ เคลียร์ให้เคลียร์
มันเอาง่ายนะ
เออ
ตัวน้อยมันสิง่าย
ตั้งโคหมกหนุกอยู่เอ้ย กูดู น้องเอ้ย โธ่พี่น้อง มื้อไหนพวก มา มา มาพี่น้อง มา มา สู่สู่คน มาเก็บนำกันพี่น้อง สุหม่องสุบ่อน เอฟซี ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศ <coughs> โธ่ ดอกน้อยก็ดอกน้อย เก็บเอาเลย เก็บไปนำดมไปนำมึงก็ดิ โอ้ย หนาวมึง นี่นะพี่น้อง เปิดกันเฮ้ย เปิดกัน เปิดพี่น้องเบิ่งคักๆ เฮ้ย
เป็นไงเนาะ
ม่วนนั่นแหละเอ้ย คันอยู่บ้านนะ เขาพ่อนใส่เลยได้นี่ พ่อนใส่เลยก่อนสิเก็บนี่ เตงยังพ่อน เองบ่เคยพ้อเป็นจักเทื่อ บ่เคยพ้อแบบเป็นหมู่เป็นจุ่มจังซี่
ได้แกงหนึ่งถือว่าดีใจเนาะ
โอ้ย อยู่บ้านเขียดจนตาเขียดตาหลอกเฮ้ย ได้ไปได้สมีป้าโธ่ คนรู้ลงมาเบิดหมู่บ้านเลยมาหาน่ะ ป้าโธ่ พี่น้องเอ้ย
ปนกันเนาะ หลายคน
ป่นกะแซ่บไปเอ้ย ตำป่นน่ะ หาได้ดอกน้อยมาตัวเฮ้ยนะ ในปลายมีดตัวนั้น เกือบเคิ่งคุพี่น้อง โธ่ ตาออนซอน เก็บม่วนเป็นม่วนเลยพี่น้อง ฝนก็สิตก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เน่านำก็มี เขียนเบิดด้วยแท้นะ
ไม่ค่อยออกเลย
ออกเถิงแล้วหมอนี่
นี่
ปีหน้าก็เกิดอีกแล้วค่ะ มันมีเชื้อมา
เอาไปใส่กล่องอื่นนะ
ไปใส่กะบ่เกิดเฮ้ย บ่เกิด ไปใส่กะ
มันใส่แบบเห็ดปวก
ย่านแต่เขาเจ้าบักหั่นแหละ เขาเจ้าบักปีหน้าบ่ได้กิน ผมเนาะ ปล่อยฮ้องสิไปไสพี่น้องเอ้ย ปล่อยฮ้องปล่อยโฮสิไปไสเบิ่งแหน่ มาว่าขาวลั่นสั่นผ่านอยู่ จนพ่อนใส่หมดแล้วพี่น้อง แล้วพ้ออยู่กอไผ่พี่น้องเอ้ย มึงดูนี่ ป๊าดโธ่ มันออกไปเบิดแหละแถวนี้เต็งว่ะ โอ้ย
เขาว่ามันคือแบบ มันคือเป็นแบบอันนั้นน่ะ เพิ่งขึ้น ที่ดาจนตีดอกงามบ่งาม
เขาเตะถิ่มเลย บ้านนี่มันเป็นแนวนี้
จักจะผู้จัก
บ้านนี่มันเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เขาเตะถิ่มจนเบิด เออ เขาบ่จักกินเด้ เขาบ่จักกิน เขาเตะถิ่มบ่ได้ได เขาบ่เฮ็ดผีเบื่อนะเฮ้ย ดูพี่น้อง บ้านนี่เป็นแนวนี้ แล้วจะเอาเห็ดไปเตะถิ่มจนเบิด เขาตามบ่เคยกินบ่เคยหยำอันนี้เนาะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เขาเก็บไปเล่นเฮ้ย เขาเสือมันเห็ดอีหยังเด้ เห็ดพี่ช่างมันเป็นแนวนี้เขาสิว่าแหละ เขาก็เลยเก็บไปเตะถิ่ม เขาบ่เคยกินเนาะ แต่ละบ้านแต่ละบ่อนก็บ่คือกันเด้อ คือบ้านนี่บ่เคยกิน เขาไปเตะถิ่มเบิด เพราะมันจะตั้งหรือสู้รับทราบก็บ่มีไผเอา คันแม่นเขามาเฮ็ดก็สิตีถิ่มซะบ่จักเนาะเฮ้ย ดีนะกูมาก่อนซะละบ่ได้กิน <laughs> อุ้ย พี่น้องเอ้ย เกินไปพี่น้อง เกินคักแน่ เกินเรียเหรอ อันนี้ เลือกได้ ฉันไม่เอาเธอหรอก เธอเฒ่าแล้ว เห็นเห็ดนี่คิดฮอดยายเงิงสวยๆ พี่น้อง แล้วก็ตำป่นแล้วนี่ ทั้งป่นทั้งแกงโลดแล้วนี่ เฮาสิแกงแซ่บๆ โลดพี่น้อง แกงสด แกงสดน้ำ อ้าว พี่น้องเอ้ย ลาคลิปก่อนเด้อพี่น้อง หลายๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย